ก่อนที่พี่สาวต้วนซวนจะสิ้นใจ เธอได้ส่งข้อความผ่านภูตสีเขียว หัวหน้า หัวหน้าเขา เขากล้าหลอกลวงทุกคนได้ยังไงกัน เขามันสารเลวจริงๆ อ่า ในที่สุดสมาชิกแห่งความยุติธรรมก็มาแล้วสินะ แต่ว่า บาดแผลนี้เกิดจากเหยี่ยวแสงออร่าโจฮู นี่มันน่าแค้นใจยิ่งนัก ถ้าการจะขายเพื่อน ทรยศเพื่อน และฆ่าเพื่อน และจับตัวประกันนี้ยังถูกเรียกว่าความยุติธรรมได้ คนที่อ้างก็คงจะเป็นคนที่มีความยุติธรรมมากเลยสินะ ข้าจะไว้ชีวิตพวกเจ้า เบ้ หากพวกเจ้ายังต้องการที่จะตายก็เชิญมาหาที่ข้าที่ปราสาทหัวล้านได้เลย ที่แท้พวกเราก็กลายเป็นคนเลวเสียเอง ถ้าพี่เสี่ยวหมิงอยู่ที่นี่ พี่คงหัวเราะเยาะข้าที่เป็นคนโง่เขลาแบบนี้เป็นแน่ เอ๋ ทำไมจู่ๆถึงตกลงมาได้กันล่ะ พี่หวังท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม มันออกมาแล้วเจ้าเสือโง่กำลังจะออกมา เฮ้อ ดีนะที่แกล้งทำเป็นเข้มแข็งแล้วหนีออกมาได้ ไม่คิดเลยว่า ผลกระทบหลังจากแยกร่างแล้วยังมีผลข้างเคียงที่รุนแรงขนาดนี้อยู่อีกงั้นหรอ โอ้ สูงมากเลย พระพี่หวังเลือดของท่านทำไมพุ่งสูงตั้งสามเมตรแน่ เลือดพุ่งสูงจัง นี่ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า ก็ขอเปลี่ยนชื่อตัวละครจากเย่เฉินเป็นเย่ชิวนะครับ ข้าชื่อเย่ชิว หลังจากสงครามใหญ่ในครั้งนั้น กลุ่มของข้าได้แยกย้ายกัน ทุกคนกลับบ้านด้วยความสิ้นหวังและความหนาวเหน็บ อ้าวเย่เจอใครหรือยัง ถึงอย่างนั้นข้าก็ยังจะเดินหน้าตามหาความยุติธรรมของข้าและครั้งนี้ หญิงสาวคนนั้นดูเหมือนจะจากไปพร้อมกับหัวหน้ากลุ่มคนหัวโล้นนั่นแล้ว ข้ายังจะอยากกล่าวคำขอโทษต่อเขาอยู่เลย พวกเราไปที่เกาะทางตะวันออกกันเถอะ อาจจะมีสักวันที่พวกเราจะได้พบกับพวกเขาอีกครั้ง ใช่ ถึงตอนนั้นเราจะร่วมมือกันจัดการมันอย่างยุติธรรม หืม อะไรกัน ตายไปแล้วอย่างนั้นหรอ ข้ายังคิดว่าเจ้าจะกลายเป็นผู้ถูกเลือกเสียอีก แค่ชั้นแรกของเกาะสวรรค์ยังมีคนที่สามารถจัดการผู้ใช้วิญญาณระดับกลางได้อีกอย่างนั้นหรอ เฮ้อเฮ้อ ต่อหน้ากระดูกวิญญาณของเศร้าห้าวคนนี้ ถึงจะเป็นศพก็ปกปิดความลับอะไรไม่ได้เลย ตื่นขึ้นมาเถอะหลี่ฮุย บอกข้าทีว่าใครกันที่เป็นคนจัดการกับเจ้า นายหญิงผู้สูงส่งและงดงามของข้าจะต้องสนใจเรื่องนี้อย่างแน่นอน ท่านดาราทองคำ ข้ามีรายงานด่วนจากสภา มีนักควบคุมวิญญาณระดับกลางถูกสังหารที่เกาะชิงเหอ ท่านชิงฉางหวังว่าท่านจะ หาเกาะชิงเหองั้นหรือ วิญญาณระดับสี่ดาว ดาบเวท โดกิจิ อาซึนะ เจ้าเป็นใครกัน เฮ้อ ท่านชิงฉางเล่นสั่งงานตามอำเภอใจอีกแล้ว ข้ากำลังเตรียมตัวจะกลับเกาะป้าชิงอยู่แท้ๆเลย มีอาจารย์ที่ชอบทำอะไรตามใจตัวเองนี่มันช่างปวดหัวจริงๆ และยิ่งไปกว่านั้นขอรับบุคคลที่อยู่ในหมายจับคือ ตราบใดที่ไม่ใช่ร่างต่อสู้ของวิญญาณ ท่านดาราทองคำก็ดูเหมือนคนธรรมดาคนหนึ่งเลย หืม นึกไม่ถึงเลยว่าจะเป็นเขา คนที่ทำให้ข้าถูกท่านชิงฉางตำหนิรอบนั้นหรอ หวังซือถู หวังซือถู จงกินให้อิ่มหนำร่างกายแข็งแรงแล้วจ่ายชีวิตเป็นอาหารของข้า ชั้นแรกของเกาะลอยฟ้า เกาะป้าหวง เรือโดยสารจากเกาะชิงเหอกำลังเทียบท่า ผู้โดยสารกรุณาเข้าแถวเตรียมรับการตรวจสอบเพื่อความปลอดภัย การตรวจสอบเสร็จสิ้นยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกาะป้าหวง คุณชายท่านนี้ท่านอย่าตื่นเต้นไปเลยนะ <coughs> ไม่มีอะไร ดีนะที่ที่นี่ยังไม่ได้อัปเดตหมายจับเป็นปัจจุบัน ข้ามาทันเวลาพอดี <coughs> เลือดออกไปหลายชั่งแล้ว ผลกระทบหลังจากการหลอมรวมข้ามขั้น ถึงขนาดยาฟื้นฟูสุดยอดอย่างหวานมู่ซุนก็ยังฟื้นฟูไม่ได้เต็มที่ เพียงแค่จู่ๆก็อยากดื่มชาอวิ้นติงที่เป็นของขึ้นชื่อบนเกาะแห่งนี้เท่านั้นเอง หวังว่ายังจะคงเป็นรสหวานชื่นที่ไร้กลิ่นควันไฟเหมือนเดิมนะ <coughs> ถ้าไม่ใช่เพราะการถูกออกประกาศหมายจับอย่างไม่คาดคิดจากสภาตาถั่วนั่น ข้าก็คงไม่รีบยุบกลุ่มหัวโล้นแล้วรีบมาที่ที่เปล่าประโยชน์แบบนี้หรอก โห บุคลิกงดงามเช่นนี้ ท่านเป็นคุณชายที่มาจากตระกูลใดกัน มาร่วมงานประลองเลือกคู่อย่างนั้นหรอ งานประลองเลือกคู่คืออะไรกันนะ ช่างคึกคักจริงๆ เท่าที่จำได้ที่นี่ก็แค่เกาะเล็กๆที่อยู่นอกเส้นทางเดินเรือเท่านั้น นี่พี่ใหญ่หวังจะยังคงหนีต่อไปอีกอย่างนั้นหรอ นี่จำไว้นะที่นี่ต้องเรียกข้าว่าหวังซือตู ปล่อยมือเร็ว ข้าเจ็บ